ปัดปองไทยนะมันพระ
ยืมสินนะเด้อยายเด้อ
จะเป็นเอิญซัวเนาะสินมันนี่เม
เอา
กระโปรงกระโปรง
เฮ้ย
มันคือซัวคาเท
ตามแล้วมันเอิ้นสินเนาะ
คนในตลาดตะลีก็ดอกมาสินมันนี่เมกูแล้วมาเงืดเถอะ
สินสวยให้ว่าจะยืม
เออสวยๆเขายืมหน่อย
โอ้ยกูว่าสินเจียบกว่าไม่สินแจ้งกูอีกนะ
ไม่น่าสดแต่
มันจะสิมันหนาสดอย่างคะมันจะย่านยังอย่างนี้ที่ว่าตกน้ำสติ กรุณาตื่นขึ้นแต่งหน้าก่อนอันดับแรกนะครับอย่ามาแบบหน้าสดกับหน้ากลัวมาก
อีปอบ
จักอะไรบูดบ่
เออว่าสัญญาณอะไรก็ตื่นขึ้นจะไม่ได้อย่างไรนะ
อี อีปอบกูแห้งยาก
มัน ตื่นมาหนึ่ง งุ้มเส้นหนาก่อนได้ไหม
เอองบเลยหาก่อน
สู้สิสู้สิกินเด้อกูไปงมแต่หนาไม่อีห่ามึง
เอากับอันตื่นมาตีสามไปซื้อของมันบ่กลับมาเฝ้าแจ้งหน้าโลด
สิไปแต่งยังบ่หญิง สิไปแต่งของบ่หญิง
บอบอสิไปเฮ็ดหยัง
เอาสุกูลืมเหรอ เศษมีหนึ่งมันบ่
มีหนึ่งเล็กหนึ่งมาม่าหนึ่ง
อาฮามาฮาตะนึง จำไม่ได้นะกูปะทะคารมกับมึงอยู่นะอีนี่ อุ้ยขอบ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ แม่ไม่ได้ไปส่งนะคะเด้อเขาไม่ได้ไม่ได้ไปถามข้าวกันอันนี้ อันนี้มาใหม่อีกเลยนะ
เออมาใหม่ ก๋วยเตี๋ยวให้จะหมดแล้วหรอ
หมดแล้วแต่ว่ากับพ่อขายได้อยู่
อยากได้หมูย่าง เย้
กับพ่อขายได้อยู่
ได้มีครับเดี๋ยวให้แม่ทำให้
อย่าง
โอเลี้ยง โอเลี้ยงสาว
เล็กหนึ่งมีหนึ่งมาม่าหนึ่ง
กูจะให้มันเซ็นได้เอินหาเซ็นแล้วมึงเนี่ย
เอาย่าเอามาใส่มาหลายมันไม่เท่าหมูอ่ะ
นั่นละได้สิทธิ์นั่นเลยจ้า
มาแซ่บมีสิบด้าพร้อมนะคะ ว่าแซ่บปูดแซ่บปูแซ่บ
<laughs>
ลูกค้าหลายมาสั่นยังมาตรฐานไก่แน่
หลายหลายตัวมากี่คนคะเนี่ยอือ เชิญนะคะ ตะวันเมนูข้าวหมดแล้วนะคะ
เอาก๋วยเตี๋ยว
นี่มีก๋วยเตี๋ยว <laughs> ต้องซองมึงสะก่อนหลอดมาซองมึงหมอกูดูหลอดอีปอบ
บอบอเบิ่งหัวมันหน่อย ย่าน
เชิญนะคะ
นี่ล่ะโต๊ะนี้ล่ะโต๊ะนี้ก็เอาก๋วยเตี๋ยว
หมา
ไหน
เนี่ยโต๊ะ
เออเดี๋ยวเบิ่งก่อน
สามแก้ว
ก็จะได้ยินล่ะ
จ้า
ยกล้อวะ
จ้า
โยกมาละแม่เลย
ยกขาเลยค่ะ นั่งก่อนนะคะ กินมาเลยค่ะอันอันไหนเบิร์ดอันไหนบ่เบิร์ดก็จังสิเว้ากันนะคะ
อันนู้นก็หมดอันนี้ก็หมด
ชุดเนี่ยไปตาไปอยู่นี่ เต้นให้กระลอนนี่แค่คนเดียว
ย้ายสันเบ้าเหรียญยุโปเด้อสันเบ้าเอาเด้อเหรียญนั่นกินไม่ได้
อิหยังเกาะ อิหยังเกาะ
จะว่าลวกเหรียญยุโปฉันกินมาพร้อมนะคะ
เหรียญอิหยังเกาะ
นี่เหรียญอันเนี้ยกินลวกไป้
โอ โอ้กูงงเลยอีกก็ได้
โอ้ยจะมางงอย่างโบ
กูงงอ่ะว่าเหรียญอิหยังอ่ะ
เออ
ไม่เอานะคะจากด้านขีดที่ก็ไม่เอา
แต่นี่ลำอย่างเนี่ย
เออ
เอาเขาก็เลือดเนาะเขาก็อยากให้กินเนาะมันเสพเนาะ
บ่เลี้ยวมันแข็งเนาะ อยากได้แต่ย้ำอยากได้บุญราคาย้ำมี
<laughs> มลีตนะมาคนาฮามา
เราบอกว่าภาษาเทพได้เนาะ
เออกันยังวะที่เป็นรับแร่เนาะมัน
เอาเขาก็เป็นเขาก็เป็นอันนี้เคอิน
พระแม่กาลีติเนี่ย
อเมริตนะฮาม
มันจังไหน
เอมี
พระแม่กาติ
เจ้าแม่กาลกินีเพิ่นว่า
เออ
กาลกินี
จ้า
ไปว่ากาลีเถอะ
ฝนยังมาตกตามฝนตามฤดูกาลอยู่ที่
เป็นย่องกันสารแล้วพี่จับอุ้ยตัวจริงสวยนะเป็นแบบ เป็นหัวจัด
เอา กูสวยอีหลีได้ละหลอด
อุ้ยฉันก็บ่กล้าไปเม่นนะนะ กูก็ย่านตัวหลงเนาะ ที่มาน้ำขุดคุยกับบ่ไหว
หลอดเมื่อเป็นกูด่ามึงได้หลอด เอฟ ซี กูจะได้สิด่ามึงอ่ะ
นั่นละนั่นละฉันก็เลยว่าว่าจะกินพอทำนี่แหละฉันเลยว่าเป็นต่อ
เอฟ ซี ได้สิด่ามึงเองนะอีห่ามึง
ลงลงไปหาทุบยาฉันกับบ่ไหว
เลยว่ากล้าเลยว่ากล้าไม่เห็นกันเลยล่ะ
ยังป่วยอยู่กูตายแล้วเป็นยังไง
กูยังป่วยอยู่ปะติ อีหลอดปะติอีหลอดปัดป่อง
เราบอกเป็นอย่างนี้แต่ว่าเอฟซีขาด
เอฟซีน่ะ
เอฟซี
เอฟซีน่ะสิด่ามึงอ่ะ
เอฟซีว่า
ต้องต้องมาหรอ
โอ้
เออสวยไม่สวยก็ต้องสวยไว้ก่อน
เดี๋ยวดูแลนะคะเฮ็ดให้โตอันกระเทยเถ่าไปก่อน
จะมาต่อต่อเกิดโดน
<laughs> เรียบร้อยแล้วค่ะกระเทยเท่าจ้ะโอเคนะคะอันอันรับเลยด้วยเกียรติกัน
สั่งสั่งด้วยแม่สั่งไปเสิร์ฟ
อันนี้ อันนี้
เออเออ
ปัดสวยให้สูบ มามา
ไหนเส้นหมี่ของมัง
อันนี้มาม่า มือรู้นี่แหละของเส้นเล็ก
อันเอาไปอัดปากกระเทยเข่ากันมันเบาดู
ที่ดีนะ
โอ้ย อันนี้เส้นหมี่นะจ๊ะไม่เก๋ นะจ๊ะ
อุ้ยสวยให้
อ่าก็สวยแหละเนาะเอาขอดูแลต้นนี้ก่อนนะคะ
เอาแดงจากบากกันเลยเลย เออขอมากินยอดสิละแกมาแซ่บ
เริ่มต้นอันยัง